นี่ครับท่านผู้ชม ที่ท่าน้ำนนทบุรีครับ นี่ครับคือกองทัพปลาสวายนะครับ นั่นเรือข้ามฟากก็มาพอดีครับ เรือข้ามฟากมาแล้ว ดูสิครับปลาสวายครับ มีทั้งสวายเผือกและก็สวายดำครับ นี่คือท่าน้ำนนทบุรีครับจังหวัดนนท์ครับ นานๆก็มาเที่ยวทีหนึ่งก็ขออนุญาตถ่ายคลิป นะครับให้ดูเพื่อความบันเทิงครับ เดี๋ยวเราจะลงไปใกล้ๆในตรงท่าน้ำ มีเรือครับ นี่ครับแม่น้ำเจ้าพระยาครับ แม่น้ำเจ้าพระยาลุ่มเจ้าพระยาครับ น้ำกำลังไหลลงครับ นี่ครับเราก็พามาดูเพื่อความบันเทิงก็วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้เลยครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับเช้านี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ไปดูหอนาฬิกาก่อนครับ เรือเฟอร์รารี่ ครับดูเรือเฟอร์รารี่จอดเทียบลำแล้วนี่ ครับ นี่คือหอนาฬิกาท่าน้ำนนท์ครับเดี๋ยวไปดูหอนาฬิกานี่ ตรงนี้ก็มีปลาไหม อ๋อนี่ตรงนี้ริมฝั่งครับนี่ นี่วันนี้หอนาฬิกาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทาสีรีโนเวทเสร็จแล้วครับ เช้านี้แดดจ้าเลยครับ แดดจ้าเลยครับ ไปดูหอนาฬิกาท่าน้ำนนท์ครับ นี่ครับท่าน้ำนนทบุรีครับ ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ